มาค่ะทุกคน วันนี้ติ๋มพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ กินเท่าที่มี มีเท่าที่กินค่ะ วันนี้ติ๋มจะพาทุกคนมาตำน้ำพริกมะเขือส้มหรือว่าน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ ก็จะมีถั่วเน่านะคะ หอมแดงกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เอาทุกอย่างมาโขลกรวมกันนะคะ มะเขือเทศนี่ติ๋มจะมาสับนะคะ จะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ จะให้สุกกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเน่าแผ่นนะคะ ปรุงรสชาติก็จะมีเกลือผงชูรสแค่นั้นนะคะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูได้เลยนะคะ ร่อยประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะไปผัดน้ำมันอีกรอบนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็เทน้ำพริกลงไปเลยค่ะ ผัดไม่นานมากนะคะ ร่อยประมาณนี้ตักขึ้นได้เลยค่ะ ผักเราก็จะมีผักจีเลือมะเขือพวงนะคะ แล้วก็กินกับหนังค่ะ เอามาขยำกับข้าวกับไข่ต้มแบบนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามติ๋มนะคะ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนานะคะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ